ศึกพรีเมียร์ลีก เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนี้โอ้โหตั้งแต่คู่แรกเลยแอสตันวิลล่าครับ เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ตามเชิงนะครับก็ต้องบอกว่าถึงตรงนี้นะพลพรรคสิงห์พยองขนองเดชนะครับทีมของเฮียเลี้ยงเนี่ยก็ยังคงร้อนแรงนะแม้ว่าเกมก่อนหน้านี้จะถูกอาร์เซนอลเนี่ย ถล่มไส้แตก4-1แต่ก็กลับมาได้อย่างรวดเร็ว10เกมล่าสุดเนี่ย แอสตันวิลล่าชนะไปถึง9นัดเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในกลุ่มหัวตารางนะครับมีโอกาสลุ้นแชมป์ทั้งทางภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ นะส่วน <laughs> วูฟนะครับ ทีมบ๊วยของตารางนะฮะแล้วก็เป็นบ๊วยที่สถิติย่ำแย่นะครับบัดซบตบชักที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเพราะว่าก่อนวันเสาร์เนี่ยเพิ่งสะสมได้กระจุ๋มกระจิ๋ม3แต้ม ในที่สุดนะครับในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงเขาเรียกว่าเป็นการแบบ full moon super moon นะฮะ super moon แบบคนหอนคืนโหด ถ้าใครเนี่ยเคยถูกหมาป่ากัดนะฮะเมื่อคืนเนี่ย คุณจะ แปลงร่างตอนพระจันทร์เต็มดวงปุ๊บคุณจะเกิดอาการแบบคลั่นเนื้อคลั่นตัวมีอาการกระตุกมีอาการโอ้โหร้อนรุ่มอยู่ภายในแล้วก็แปลงร่างมาเป็น มนุษย์หมาป่า วูฟครับ หลังจากที่รอมาครึ่งฤดูกาล ที่สุดแล้วก็ถล่มเอาชนะ เวสต์แฮมไปได้สำเร็จเป็นการ คว้า3แต้มครั้งแรกในฤดูกาลนี้นะจาก3ตอนนี้ก็มี6แต้มแล้วสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดนี่เป็นของดาร์บี้เคาน์ตี้ เมื่อสักประมาณ10กว่าปีที่แล้วมั้ง นะผมจำปีไม่ได้ นะครับก็ตอนนั้นทีมแกะเขาเหล็กเนี่ยเก็บได้แค่11แต้มตอนนี้วูฟมี6แต้มแล้วก็เหลือนะครับเหลืออีกโอ้โห18นัดนะครับให้ไล่ล่าแต่ดูแล้วยังไงก็ไม่น่ารอดอยู่ดี ส่วนคู่เอกประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแข่งขันกันตอนดึกเลยเที่ยงคืนครึ่ง <laughs> พลพรรคสีหนาทปืนใหญ่นะครับก็ไม่ทำให้ เดอะกูนเนอร์นะเดอะกูนเนอร์ทุกหมู่เหล่านี้ผิดหวัง ยังคงทะลักเดือดเหมือนเดิมนะครับบุกไปเชือด นิ่มๆใช้คำนี้เลยดีกว่าจริงๆก็อาจจะไม่นิ่มเท่าไหร่แต่ผมว่ามันก็นิ่มอยู่ดีนั่นแหละตกลงมึงจะเอายังไงมึงจะนิ่มไม่นิ่ม นะอะ ที่แน่ๆนะครับอาร์เซนอลบุกไปเชือดบอร์นมัธ ถึงไวทาลิตี้สเตเดียมเลยนะครับ3-2ทำสถิติชนะ5เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ออกไปพ่ายศึกที่วิลล่าพาร์คเมื่อตอนต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ตอนแรกก็ คิดว่าหลังจากที่แพ้แอสตันวิลล่า 2-1 ที่วิลล่าพาร์คเนี่ย อาร์เซนอลจะเป๋หรือเปล่าสภาพจิตใจจะแกว่งหรือเปล่ามันจะเกิดอาการหลอนหรือเปล่าแพ้แล้วแบบ มันปั่นป่วนแพ้แล้วมันแบบมันเป๋อะไรแบบเนี้ยปรากฏไม่นะครับหลังจากที่แพ้แอสตันวิลล่าที่เบอร์มิงแฮมเนี่ยที่บ้านของวิลล่าเมื่อตอนต้นเดือนธันวาคมอ่ะ อาร์เซนอลเจอเกมยากนะครับแต่สามารถผ่านพ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นเกมที่บ้านของเอเวอร์ตันสามารถบุกไปอัดทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินได้ถึงถิ่นหรือเกมที่เจอกับวูฟโอ้โหเกมนั้นกระเสือกกระสนร้อนลนเลยนะครับอยู่ดีๆไปโดนวูฟตีเสมอช่วงท้ายเกม นะแต่ยังไงก็ตามสามารถที่จะทำประตูชัยได้เขาเรียกว่ายังพอมีคุณสมบัติของทีมที่จะประสบความสำเร็จนะครับรวมถึงเกมที่ถล่มแอสตันวิลล่าเอาคืนถอนแค้นจากนรกไป 4-1 แล้วก็เกมล่าสุดนะครับจริงๆถือว่าเป็นเกมยากนะเพราะว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย บอร์นมัธยัดเยียดความปราชัยให้อาร์เซนอลแบบไปกลับเลยนะครับเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลก็สามารถที่จะบุกไปควักชัยชนะกลับออกมาจากบ้านของบอร์นมัธได้สำเร็จ แต่ก่อนที่เราจะไปว่ากันถึง เรื่องชัยชนะของอาร์เซนอลแบบเต็มๆนะครับขออนุญาตขอเวลาทุกท่านแค่เล็กน้อยนะครับและสำหรับ เยาวชนนะฮะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ตอนนี้ข้ามไปก่อนได้ไม่เป็นไรหรือถ้าดูอยู่กับผู้ปกครองก็ให้ผู้ปกครองแนะนำแล้วกันนะครับเพราะว่าที่ผมถืออยู่ในมือนี่เป็นวิตามินอาหารเสริมนะครับวิตามินอาหารเสริมสมุนไพรสำหรับท่านชายโดยเฉพาะเลยทีเดียวนี่คือนี่ดูชัดๆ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 ครับนี่คือ MS นะครับตัวนี้จะช่วยบำรุงสุขภาพทุกอย่างของผู้ชาย เฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอย่างว่านะฮะเรื่องของ นะฮะเรื่องของทางเพศเรื่องของปิดปี้ปิดเรื่องของการซอยยิกเรื่องของการเสียวซ่านอะไรแบบนี้นะครับคือยิ่งอายุเยอะเอาแบบผมเนี่ยเอาตรงๆมันก็ห่อเหี่ยวนะฮะ ไม่ค่อยผงาดง้ำนะครับแล้วก็ มันยังไงไม่รู้อะนะมันอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวถ้าใครอายุ เกิน45นะฮะหรือเกิน50หรือเกิน55เดี๋ยวมันจะรู้เอง ว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่ายิ่งอายุเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งอายุเยอะ ยิ่งต้องดูแลแต่อย่าลืมจะไปกินยาแบบโอ้โหขยายหลอดเลือดให้แม่งเกิดอาการจูโดอย่างฉับพลันใน30นาทีไอ้อย่างนั้นเนี่ย เขาเรียกว่ามันเร่งเร้าเกินไป มันอันตรายแล้วมันอาจจะมีผลข้างเคียงแต่ตัวนี้เป็นวิตามินสมุนไพรนะฮะย้ำอีกครั้งว่า MS เป็นวิตามินสมุนไพรกินทุกวันบำรุงทุกวันก็เหมือนกินวิตามินปกติทั่วไปนะฮะใครอยากแก้เรื่องสมรรถภาพทางเพศ มันต้องแก้ที่สุขภาพนะครับไม่ใช่ไปกินยาแล้วให้มันไปเร่งให้มันไปปลุกระดมอะไรแบบนั้น มีปัญหานะฮะเรื่องสุขภาพก็ต้องแก้ที่สุขภาพมีปัญหานกเขาไม่ขันก็ต้องทำให้มันขันด้วยการมีสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้น MX ตัวนี้นะครับกินทุกวันนะครับมันก็จะไปบำรุงท่านทุกวันใครสนใจสั่งซื้อมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนะฮะช่องบอบู Channel โดยเฉพาะเลยผมแปะไลน์เอาไว้แล้วนะฮะทักไลน์ไปแล้วแจ้งว่าดูมาจากช่องบอบู ลดไปเลย 30% นะครับ 30% แถมฟรีนะครับอีก1ซองทุกเซต ใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน แล้วเอาใหม่ วิตามิน อาหารเสริม MX ครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับอยากให้ดูตัวผู้เล่นของอาร์เซนอลที่มิเกล อาร์เตต้ามีในมือเมื่อคืนนี้ เราจะเห็นได้ว่าตัวหลักๆตัวเก่งๆนะครับกลับมาเกือบจะครบแล้วโอ้โหนะทั้งตัวจริงตัวสำรองเนี่ยสามารถที่จะจัดได้นะจัดเป็นทีมดีๆได้เนี่ย2ชุดเลยทีเดียวอย่าไปใช้คำว่าตัวจริงตัวสำรองเลยนะคือแม่งแทบจะเท่ากันไม่มีความเหลื่อมล้ำสักเท่าไหร่ตอนเนี้ย ที่ยังขาดหายไปก็จะมีไคฮาแวสนะฮะที่เจ็บยาวแล้วก็มีแบ็กซ้ายอย่างริคาโดคาลาฟิโอรีนะฮะที่เจ็บไปแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกขนาดทีมของอาร์เซนอลเนี่ยมันทั้งใหญ่ ทั้งยาวนะครับสามารถที่จะทดแทนกันได้แบบไม่เหลื่อมล้ำ เมื่อคืนนี้มิเกล อาร์เตต้าก็เลยมีการ rotation เล็กน้อยนะครับ rotation เล็กน้อยเอาบูกาโยซาก้านะครับ นะเอาเลอันโดทรอสซานะออกไปนั่งสำรองเช่นเดียวกับเอเบเรชิเอเซ่ลิคิดดูดิ ซาก้าทรอสซาเอเซ่ แม่งเป็นได้แค่ตัวสำรองเมื่อคืนนี้ก็เหตุเพราะว่าเดี๋ยวคืนวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับคือศึกพรีเมียร์ลีก ช่วงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเตะกันที เตะกันหนักหน่วงนะครับ แต่ละทีมนี่ต้องลงเล่นแบบซอยยิกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกำศึกหนักก็ต้องใช้การ rotation นะครับใช้การบริหารผู้เล่นให้มันดีๆ มิเกล อาร์เตต้าก็เลยส่งนะครับเอาทางขวาก็ใช้โนนี่มาดูเอเก้แทนทางซ้ายก็ใช้กาเบรียลมาติเนลลี่บ้างนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็ต้องบอกว่าแข็งโป๊ก นะดิแคนไลส์เงี้ย มาตินซูบิเมนดี้เงี้ยแล้วก็มาตินโอเดกาด นะ ก็แต่ขอบอกนะ ว่า บอร์นมัธเนี่ย ที่แม่งเพิ่งเสมอกับเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนี่ย พอดีผมได้ดู แม้ว่าเดอะเชอรี่นะครับฉายาของเขา แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ชนะใครมาเลย10เกมติดต่อกัน สะกดคำว่าชนะไม่เป็น10นัดติดต่อกัน แต่บอลหมัดของอันโดนี เอราโอล่าเนี่ย ขอโทษนะไม่ได้หมู นะไม่หมูนะครับ นะไม่หมู เล่นเป็นระบบนะครับเป็นบอลแบบบอลสมัยใหม่เคาะกันตามช่องเล่นเป็นระบบต่อบอลทำชิ่ง มีความแม่นยำ รวดเร็วพอสมควร และที่สำคัญ บอลหมัดเขาเจอกับอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงทีมเต็งแชมป์ก็จริง แต่เขากล้าสู้นะครับเขาไม่ได้เล่นแบบงอมืองอตีนเอาง่ายๆ ตอนแรกผมก็คิดว่าบอลหมัดแม่งคงมาแบบรถบัสในบ้านน่ะ ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ บอลหมัดไม่ได้เน้นเกมรับนะคือถ้าอาร์เซนอลเซตบอลในแดน แม่ง เดินชนเลยนะฮะเดินขึ้นมาบีบเดินขึ้นมา press เลย ถ้าอาร์เซนอลนะครับข้ามฝั่งข้ามชายแดนขึ้นมาใน นะฮะมาในเขตของบอลหมัดเขาค่อยถอยมาแพ็คเกม นะครับแล้วเวลาได้บอลเปิดเกมรุกสู้นะครับ ไม่ได้ว่าแบบตั้งรับลึกแล้วทิ้งยาวโต้กลับอะไรแบบนั้นไม่ ได้บอลปุ๊บเซตบอลสู้กับอาร์เซนอลเลย แล้วก็ทำได้ดีด้วยเอาง่ายๆนะครับ ตลอดทั้งเกมทั้งครึ่งแรกทั้งครึ่งหลัง ทีมเจ้าถิ่นมีโอกาส นะมีโอกาสจบสกอร์มากกว่า ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอล นะเท่านั้นไม่พอ ขึ้นนำก่อนด้วยแล้วก็จังหวะขึ้นนำเนี่ย มันก็ต้องเป็นความมันเป็นความผิดพลาด มันเป็นความผิดพลาดเองนะครับของ กาเบรียลกองหลังสายพันธุ์แซมบ้าของ ไอ้ปืนใหญ่เนี่ยแหละ คือจังหวะเซตบอลขึ้นมาแล้วตัน ต้องย้อนกลับมาเซตใหม่โอ้โหพอย้อนกลับมาเซตใหม่โดนบีบ ทีเนี้ย ป้ายเข้ามาในกรอบเขตโทษเขาเรียกว่าป้ายแบบลั่นน่ะจ่ายไม่ดีแล้วก็ไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับก็เลยโดนเอวานิสันเนี่ย ฉกไปยิงแบบดื้อๆ พอไปดูภาพช้า คือโอเคแหละไอ้กาเบรียลแม่งรัศมีแขแม่งเปิดแบบไม่ดูตาม้าตาเรือจริง แต่วิลเลียมซาลิบายืนห่างมากเพราะว่า นึกออกไหมครับเซนเตอร์แบ็ก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บคือมันต้องมีช่องว่างรักษาช่องว่างเนี่ยไม่ให้ห่างไม่ให้ใกล้เกินไป แต่ทีเนี้ยพอกาเบรียลอยู่ตรงนี้ไอ้ซาลิบาแม่งไปอยู่ตรงนี้แทนที่กาเบรียลมันฉีกไปรับบอลริมเส้นไอ้ซาลิบามันจะขยับมารักษาช่องว่างไม่ไอ้ซาลิบาพอเพื่อนลงมาอยู่นี้ไอ้ซาลิบาทางออกมาอยู่ตรงนู้นซะอย่างนั้นพอกาเบรียลผ่านมาปุ๊บเจอคู่แข่งฉกไปยิงดื้อๆนะโดนฉกไปยิงดื้อๆเลย ตอนที่บอลหมัดขึ้นนำ 1-0 ผมคิดในใจเอาแล้วมึงบททดสอบ สภาพจิตใจมาอีกแล้ว คือมันมีเงื่อนไข นะครับ อาร์เซนอลแข่งก่อนแมนซิตี้ถ้าชนะถ้าบุกไปเอาชนะบอลหมัดได้เนี่ย โอ้โหมันจะโล่งตูดเลยนะคือมันจะทิ้งห่าง แมนซิตี้ออกไปเป็น7แต้ม นะแล้วเดี๋ยวค่ำคืนวันนี้ คู่ดึก แมนซิตี้กับเชลซีเขาจะเสริงกัน นะครับก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เซนอลต้องชนะก่อน ถ้าชนะแล้วเนี่ยมันจะสบายตัวมันจะลอยตัวทีเนี้ยรอแช่งแมนซิตี้ได้เลย นะฮะใครดูก่อน เที่ยงคืนครึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ผลใครดูหลังใครมาดูตอนเช้าของวันจันทร์นะครับก็จะทราบแล้วว่า แมนซิตี้สามารถที่จะเอาชนะเชลซีแล้วก็ไล่บี้อาร์เซนอลได้หรือเปล่า นะ อาร์เซนอลโดนนำ 1-0 ปุ๊บผมคิดในใจเอาแล้วมึงนี่บททดสอบมาอีกแล้วสภาพจิตใจแกแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ก็คิดว่าเวลามันก็ยังเหลืออีกเยอะพอสมควร นะฮะยังคิดอยู่ในหัวอยู่เลย นะยังไม่ทันไรเลยไม่กี่นาที อาร์เซนอลตีเสมอได้นะครับ นะไม่กี่นาทีตีเสมอได้แล้วตีเสมอได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นกาเบรียลเนี่ยที่สามารถแก้ตัวได้สำเร็จ เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะครับ บอร์นมัธ เปิดเกมสู้ นะครับมีโอกาสทำประตูมากกว่าอาร์เซนอลด้วยซ้ำแต่ ความแตกต่างสิ่งที่แตกต่างเนี่ย มันอยู่ตรงที่คุณภาพผู้เล่นและประสิทธิภาพนะครับและประสิทธิภาพทั้งเกมรุกและก็เกมรับเห็นไหมครับ ครึ่งแรกจบ 1-1 ครึ่งหลัง อาร์เซนอลเน้นมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ว่า โอ้โหบุกกดดันตลอดทั้งเกมนะมาเป็นพายุบุกแคมอะไรแบบนั้น อาร์เซนอลก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่พอมีจังหวะพอมีโอกาส ด้วยประสิทธิภาพที่สูงส่งอาร์เซนอลได้2ประตูเลย นะมาได้2ประตูรวดนะครับจากเดแคลน ไลซ์ แล้วก็ที่สำคัญ มาร์ตินโอเดการ์ดโอ้โหตอนนี้ต้องแย่งตำแหน่งกับเอเบเรชีเอเซ่นะครับแต่ตอนนี้โอเดการ์ดกลับมาเป็น ตัวจริงอีกครั้งหนึ่งโอเดการ์ดมีส่วนกับทั้ง2ประตู นะครับทั้งส่งให้ดิคลาไลซ์ยิงโดยตรง แล้วก็เป็นคนแทงทะลุช่องให้บูกาโยซาก้าหลุดนะครับแล้วก็ก่อนที่ซาก้าเนี่ยจะตบบอลกลับมาให้ดิคลาไลซ์พุ่งเข้าไปกระทุ้งตุงตะข่าย อย่างที่บอกนะครับย้ำอีกครั้ง อาร์เซนอลไม่ได้แบบโอ้โหบุกเป็นพายุอุกกาบาตถล่มหัวหมามาเป็นละลอกมาเป็นชุดอะไรแบบนั้นไม่ใช่ แต่พอมีโอกาสเขาไม่ทิ้ง นะไม่ปล่อยให้มันล่องลอยไปในอวกาศ นี่คือคำว่าประสิทธิภาพ หลังจากนำ 3-1 มาลอยตัวก็ถอนคันเร่งนะฮะถอนตีนออกจากคันเร่ง ก็เลยกลายเป็นว่าไปถูกบอลหมัดเขาตีตื้นขึ้นมาไล่จี้มาเป็น 3-2 เอาแล้วเว้ย ชิบหายแล้วเว้ยจะตื่นไหมก็ปรากฏไม่ตื่นนะฮะนิ่งพอที่จะรักษาสกอร์นำ 3-2 เอาไว้ได้จนหมดเวลา ได้3แต้มเต็มนะครับบุกมาเชือดบอลหมัดนี่เกมในบ้านนี่แพ้ยากเหนียวแน่นนะ อาร์เซนอลบุกมาเชือดได้ควัก3แต้มกลับออกไปตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างนะครับเต็ง2อย่างแมนซิตี้อย่างที่บอก7แต้ม มุมมองของผมนะครับผมพูดอยู่เป็นประจำคำถามที่เจอบ่อยที่สุดพี่บูอาร์เซนอลจะได้แชมป์ไหมพี่บูฤดูกาลนี้ใครจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผมตอบเหมือนกันหมดนะครับตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า <laughs> อาร์เซนอลสัตว์ นะดูแล้วมันด้วยขนาดทีมเห็นไหมเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของตัวผู้เล่นที่สามารถจัดได้2ชุด เรื่องของสภาพจิตใจเห็นแล้วนะครับว่าไม่แกว่งไม่เป๋ ไม่มีอาการหลอนคือพูดง่ายๆว่าอาร์เซนอลชุดนี้มีประสบการณ์แล้วก็มีความโรคจิตมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าจะไม่ใช่พวกเขาจะไม่ใช่ช้างที่อยู่บนต้นไม้เหมือน3ฤดูกาลที่ผ่านมาที่มักจะโดนล้ออาร์เซนอลเนี่ยโดนด้อยค่าเดี๋ยวเป็นยามเฝ้าถ้วยมั่งเดี๋ยวไม่มีโอกาสอะไรนะเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็หล่นลงมาบ้างเป็นช้างอยู่บนต้นไม้ไม่มีใครรู้ว่าช้างแม่งปีนขึ้นไปได้ยังไงเดี๋ยวมันก็จะตกลงมาตามแรงโน้มถ่วงโดนดูถูกดูแคลนต่างๆนานาแต่เดี๋ยวคอยดูผมมั่นใจครับว่าจบฤดูกาลอาร์เซนอลเนี่ยแหละครับจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก